เอาขอซับ เอาดี เฮ้ยสู้อยู่เอาขอซับเอาขอซับ โอ้ต้องสับครับตัวนี้ระวังเงี้ยงเซโพ
ตัวไม่ใหญ่หรอกแต่สู้ โอ้โหน้ำลึกจริงจัง
สวัสดีครับ อามันสวนครับ ครับวันนี้มา เราเบ็ดราวครับ น้ำขึ้นนะครับขึ้นเพิ่มอีกจากคราวที่แล้วนะครับน้ำ
ขึ้นแบบกว่าที่แล้วโคตรเยอะ
<laughs> ขึ้นมาเยอะมากครับ น่าจะรวมๆสองเมตรได้เลยครับขึ้นมา นี่ก็มาเบ็ดราวครับ ก็เที่ยวลงมาหน้าบ้านสามเส้นนั้นขาดหมดแล้วนะครับนี่น้องทิ้งไว้ใหม่นะครับ ก็มาทิ้งทางใต้เพิ่มหนึ่งเส้นนะครับ
อ่า
แล้วก็ทางหน้าบ้านเราก็เหลือแค่สองเส้นนะครับแต่ตอนนี้ก็มีสามเส้นเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเบ็ดใหญ่ เบ็ดเบ็ดใหญ่เส้นหนึ่งครับแล้วก็เบ็ดปลาสังกวาสองเส้นครับ
เบ็ดใหญ่สองเส้น
สองเส้นนะโอเคเบ็ดใหญ่สองเส้นครับเบ็ดสังกวาเส้นเดียวนะครับ
แขนไม่ไหวแขนหลายเส้นได้เห็นเบ็ดใหญ่
มาลุ้นครับตอนนี้ก็ตอนนี้ก็จะพานยากหน่อยครับลูกพานน้ำมันแรงนะครับ น้ำมันแรงครับพานหาไม่ค่อยเจอนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ
มาค่ำ
ขึ้นมาพร้อมขยะครับ
อย่า อย่า ตัวใหญ่ด้วย
หลุดไหมเนี่ยหลุดไหมเนี่ย มีปลาติดมาด้วยนะครับ จะหลุดไหมเนี่ยเฮ้ยโอเคขึ้นเรือแล้ว มาแล้วเปิดหัวด้วยสังกวาสครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้ข่ายก็ลอยไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันลึกนะครับข่ายเราลงมาไม่ถึงแล้ว ถ้าจะลอยได้คือต้องต่อ ต้องต่อเชือกทุ่นอีกนะครับให้ข่ายลงไปลึกอีกนะครับ ถึงจะลอยได้นะครับ
ช่วงขยะกำลังเดินไม่ชอบ
นี่ครับ อ๋อเส้นนี้ก็เบ็ดสังวาสเหรอเนี่ย
แต่ว่าทางนั้น
อืม เบ็ดใหญ่อยู่หน้าบ้าน
ตรงนี้มันไม่มีปลาใหญ่
เหรอ นะครับหน้าน้ำก็จะเป็นนี่ครับขยะจะติดแบบนี้ครับ
ป่ามันเน่า
<laughs> เออใช่ป่าตามริมฝั่งครับ น้ำมันท่วมมันก็เน่านะครับลอยมา
กำลังหลุด เฮ้ย ดีนะเนี่ย โอ้โหตัวเป้ง
ตัวใหญ่เนาะ นี่ครับโอ้ ตัวใหญ่มากครับ นี่ครับ ใหญ่แล้วครับดูครับ
ตัวละขีด
สังกวาสครับ อืม สวยๆนะครับนี่ครับไซส์ ข้างหน้าก็มีอีกครับ
สองตัวเลย
ต้องขยันเลาะนะครับ เพราะว่าปล่อยไว้นานแล้วมันมันหลุดครับ มันหลุดหมด น้ำมันแรงนะครับ แล้วมันจะปลามันจะอ้าปาก โต้น้ำน้ำเข้าแล้วมันก็จะปากฉีกหลุดไป
เฮ้ยสามตัวติดเลยข้างหน้าด้วย
เอาหลุดพอดีครับเห็นไหมครับ หลุดง่ายมากครับ ยังไม่ทันปลดเลยแค่ยกขึ้นเรือก็หลุดแล้วครับ
ติดเลยว่ะ
ขยันเลาะอย่างเงี้ยครับ ได้เรื่อยครับ สังกะวาด
ตัวละร้อยเอาเลย
โลละหนึ่งร้อยบาทนะครับไซส์นี้
ไปไปไปร้องมาต่อ
นี่หมดแล้วไง
อืมไหนไหน
ก็ย้อนแสงหน่อยนะครับ อันนี้ก็กำลังร้อนเลยครับ เกือบเกือบจะบ่ายโมงนะครับ อืม โอ้โห
เปลี่ยนอุ้ยเปลี่ยน เปลี่ยนไซส์เป็ดเป็นเล็กลง
อ๋อให้เล็กกว่าเดิมใช่ไหมเนี่ย
เออติดดี
เออติดดีนะ
มันมันก็มีมันก็ลอยกินหมด
อืม หลุดไปบ้างอะไรบ้าง
ติดติดไม่ติดแค่นั้น
ไม่อยู่เลยวะฝั่งเนี้ย นี่ไง
เฮ้ยเราก็ติดดิ
อืม เบ็ดเล็กนะประสังวาส
เฮ้ย
หลุดแล้วครับ <laughs> มันหลุดง่ายนะครับ ต้องเลาะบ่อยๆนะครับ ชั่วโมงสองชั่วโมงครับเลาะได้แล้วครับ หลังจากเกี่ยวเบ็ด ผ่านเส้นที่สองครับ หน้าบ้านเราเองครับ นี่ครับท่าเรือ เห็นไหมครับ น้ำขึ้นเยอะมากนะครับ นะครับ ขึ้นเยอะมาก จะถึงโคนทำเทศแล้วนะครับ
อะไร
มีปลา
เปล่าอ่ะ
ปลาปะ
เออ
เฮ้ย มีปลาครับ น้องพาไปเจอตรงปลาเลยนะครับ ปลาอะไรเนี่ย โอ้เทโพครับ น้ำแรงด้วย โอ้โห
เท่าไหร่
เฮ้ยเกี่ยวหมิ่นมั้ยน่ะ
สองโลโลกว่า
<laughs> น้ำกินน้ำพุงป่องเลยครับ นี่ครับ โลกว่าครับ น้ำเต็มท้องเลย
เออ
น้ำแรงเลยนะครับ
แยกแล้วเนี่ยลูกชิ้น
มาครับ ตัวนี้เป็นใหญ่นะครับ
เชีย
เปิดหัวด้วยเทโพเลยครับ ไงมีลุ้นอีกไหม
ไม่รู้เลยเหี้ยแม่งเป็นก็กันรู้รู้หมด
น้ำมันแรงนะ
เนี่ยปลาหรืออะไรเนี่ย
ตึงไง
เนี่ยหมุนอยู่เนี่ยดูดิ
ป่ามั้ง
ไอ้โฟอีกเหรอ
ป่าหรือขยะ เฮ้ย มาไงเนี่ยก้อนดาน <laughs> เกี่ยวก้อนหินขึ้นมาครับ
บอกไม่ได้ น้ำแรง
น้ำแรงครับ
ข้างหน้ามีตึงอีกแล้ว ตึงกูอีกแล้ว เฮ้ยข้างหน้ามีป่า
เหรอ
เออ
ปลาอะไรครับลุ้นครับ ปลาก้อนหินหรือเปล่า
ไม่ใช่หิน
ฮะ
หิน
เห็นปะ
ไม่กลัวตีน
นะครับ
แต่ละอย่างถุง
ขยะ เสื้อ เนี่ยครับน้ำแรงน้ำขึ้นอย่างเงี้ยครับอะไรมาเกี่ยวมั่งไม่รู้ครับ
เฮ้ยป่าอยู่นี่ป่าอยู่นี่
เอาไปนู่นเนี่ยโอ้ยครับหน้าครับมีครับมีครับ
ไอ้เหี้ยมั่วไปหมดไม่รู้ว่าปลา
ปลาจีเอ้ยน่าจะปลาครับเส้นนี้วิ่งครับน่าจะปลาครับเส้นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเส้นป่าตัวนี้ป่า
ตัวนี้ปลาครับตัวนี้ปลาครับเฮ้ยต้องสับเปล่าดึงแรงอยู่นะ
ดูดูก่อนดูก่อน
ดูก่อนดูตัวก่อน
ไซส์ก่อนดูไซส์ก่อน
เอาขอสับ เอาไปดี เฮ้ยสู้อยู่เอาคอซับเอาคอซับ
สู้เฉย
เฮ้ยต้องสับครับตัวนี้ระวังเงี้ยงเทโพ
ตัวไม่ใหญ่หรอกแต่สู้
ต้องสับนะครับตัวนี้ เห็นตัวไม่ชัดนะครับ นี่
สองกว่า
โอ้ใหญ่กว่าตัวแรกครับตัวนี้ เทโพครับระวัง มันสะบัด ไปแล้วครับเทโพเริ่มมาแล้วครับน้ำขึ้นนะครับ นี่ครับสองโลได้ครับตัวนี้
เออ อย่าไปบอกใหญ่เดี๋ยวมันใหญ่เดี๋ยวมันว่าเราตัวเล็กอีก
เอ้ย ครับพิจารณาดูเอาครับเทียบกับ
เฮ้ยข้างหน้ามีปลาอะไรเนี่ย
เทียบกับแขนน้องอะไรกันเทียบกับขาน้องก็ได้ครับตอนยกขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย ข้างหน้ามีปลาอีก
เดี๋ยวโอ้ยมีปลาอีกเหรอ
ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวผมต้องซื้อกิโลแบบคีบมาใช้นะครับจะได้เห็นชัดๆว่ากิโลนะครับจะได้ไม่ต้องคาดเดานะครับ
เฮ้ยปลาลึงไข่คิ้วไข่คิ้วน้อย
ปลาลึงเหรอ โอ้ยปลาลึงปล่อย นะปลาลึงครับ
โอ้หน้าเอาไอ้รีดมาไว้เฮียไอ้โฟกินไม่รีดซะแล้ว
เล็กนะครับ เออ
คอย
ปลาลึงครับปล่อยไปครับมันมันมันโตได้อีกเยอะครับปลาลึง เกี่ยวไว้เมื่อเช้าเลยเนี่ย
เดี๋ยวว่าเมื่อก่อนพี่มาแป๊บเดียว
เออกินดีเนี่ย
เพราะผมเพิ่งไปทำเบ็ดเสร็จ
เออ
ไอ้เหี้ยถือว่าประสบความสำเร็จเลย
ใช่
ใช่ปลาไหม
ใช่ปลาเปล่า ก้อนหินอีกแล้วมั้งกูว่า
เอ้ยปลาเล็กปลาเล็กปลาเล็ก
เฮ้ยปลาปลา ปลาตัวเล็กปลาตัวเล็ก
เนี่ยชอบ ลูกชิ้น
ไหนปลาอะไรดูดิปลากดเปล่า
เออเอาอย่าปรากฏ ตุกเลย
ปลากดหรือว่าลูกปลาลึง
น่าจะปรากฏ
ไหนวะ ฟึบ
ชวบนี่ปรากฏ
ปลากดครับ
กินแหลกลูกชงลูกชิ้นไม่ชอบไม่ฟังเสียงใครอย่างนั้น
นี่ครับ เส้นที่สามครับเส้นสุดท้ายแล้วครับ ดูน้ำครับ <laughs> น้ำแรงนะครับตรงนี้
โอ้โห อะไรวะ
ขยะติดอยู่ด้วยมั้ง มีปลาเลยเหรอ
เนี่ย
ใช่ปะ
ไม่ใช่แต่ไม่ไม่ใช่
นี่ไง <laughs> ปลาลึงสายปล่อยนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โคดองอ๋อ
เทโพครับ
ติดกันอยู่เทพติดกันอยู่เทพเจ้า
อ๋อมันติดอีเส้นเก่ามันมาพาดอยู่ ครับปลารวมครับอันนี้ เทโพสามตัวครับแล้วก็สังกวาสอีก สิบตัวครับ กดหนึ่งตัวนะครับ ใช้ได้ครับอันนี้คือเบ็ดทิ้งใหม่นะครับทิ้งใหม่สามเส้นนะครับ เพราะว่า เขาปล่อยผักตบชวามาแล้วขาดหมดเลยครับเส้นเก่านะเลยต้องทิ้ง ทิ้งใหม่นะครับ สามเส้นครับได้เท่านี้ครับ อ่าเป็นเบ็ด เบ็ดใหญ่สองเส้นนะครับแล้วก็เบ็ดเล็กเส้นหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ